Rare item หายากในตลาดมือสองและเป็นที่ต้องการกันมากเลยนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ นี่แค่ดึงเฉยๆนะคะ ประตูสไลด์เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ลูกค้าแปลกใหม่เลยก็ว้าวถ้าพูดถึงว่าการออกแบบนะคะ ก็จะดูแปลกไปเลยแหละสำหรับรถเก๋งเพราะว่าคันนี้เป็นรถ MPV นะคะ รูปลักษณ์ก็เลยจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ จะมีความเป็น layer เป็นชั้นเป็นขั้นนะคะเนี่ยคือสามารถเปิดปิดประตูสไลด์ได้ผ่านบริเวณคนขับนะคะ สวัสดีค่ะอโบนะคะ อุบลออโต้คาร์อำเภอวารินชำราบสำนักงานใหญ่จังหวัด Ubon Ratchathani นะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถ rare item หายากในตลาดมือสองและเป็นที่ต้องการกันมากเลยนะคะ น่าเสียดายนะคะที่ยกเลิกการผลิตไปนะคะ เพราะว่า HONDA FEED นะคะลูกค้าตอนนั้นที่เปิดตัวมาเมื่อปี 2552 นะคะ ทำให้ Honda มีชื่อเสียงแล้วก็ยอดขายถล่มทลายมากๆสำหรับ HONDA FEED ที่ออกมาในรถ MPV 7 ที่นั่งนะคะนำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ สาเหตุที่ยกเลิกการผลิตไปเฉยๆก็เพราะว่าโรงงานนะคะ เริ่มมีรถรุ่นใหม่เข้ามาทดแทน แล้วทำให้โรงงานเปลี่ยนสายการผลิตไปนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆเลย วันนี้นะคะที่อุบลออโต้คาร์เราจัดมาให้มีลูกค้ามา turn เข้าหน้าร้านกับคันนี้ HONDA FEED 1.5 S Gear Auto นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ลูกค้าสเกิร์ตต้องบอกว่าเต็มคันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สีสวยแบบนี้เรามีเคลือบแก้วให้มูลค่า 15,000 บาทนะคะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะ รถ 10 ปีนะคะ รถ 10 ปีนะคะ ลูกค้าตาไฟใสแจ๋วนะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแม็กนะคะได้เป็นแม็กตัวเนี้ยเราใส่เป็นแม็กตัวใหม่ให้นะคะแม็กตัวใหม่ลายใหม่ของ Honda เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับ ยางปี 2021 นะคะ ยางปี 2021 เลขยาง 185/60 R15 นะคะ ก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะคะกับ HONDA FEED ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวจับนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะลูกค้าต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ HONDA FEED เลยก็เพราะว่าประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ นี่แค่ดึงเฉยๆนะคะ ประตูสไลด์เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ลูกค้าแปลกใหม่เลยก็ว้าวไปอีกนะคะ กับตัวนี้นะคะที่มาพร้อมกับเบาะที่เขาเรียกว่าเป็นเบาะกัปตันนะคะ เป็นเบาะกัปตัน ซึ่งเป็นเบาะแบบไม่ติดกันนะคะ อิสระแล้วก็มีที่พักแขนให้นะคะ ลูกค้านั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะสำหรับแถว2นะเขาเรียกว่าเบาะกัปตันนะคะ ด้านข้างมีที่จับให้นะคะ ใช้มือจับเนาะ ทั้งแถว3ก็มีเช่นกันนะคะ มือจับนะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ สามารถเบาะเนี่ยพับได้แบบอิสระแล้วก็บรรจุของได้เยอะมากๆเลย เท่าที่โบดูนะคะในที่เขาบอกว่าพื้นที่การใช้สอยเนี่ยมากประมาณถึง 700 ลิตรเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับ คนผู้สูงอายุนะคะหรือ เด็กนะคะก็มีที่จับให้บริเวณนี้นะคะที่ขึ้นนะ ต้องบอกว่าออกแบบมาแบบอเนกประสงค์เหมาะกับการใช้งานนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าปิดนะคะ ลูกค้าก็แค่ดึงนี่เฉยๆนะ ประตูสไลด์ใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำมันนะคะ ตั้งแต่ E10 E20 กลุ่มแก๊สโซฮอล์95 นะคะ ลูกค้าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ ตัว HONDA FEED เนี่ย จะ เป็นที่นิยมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดน้ำมัน ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ โลโก้ FEED นะคะอยู่ครบนะคะ สัญลักษณ์ตา Honda นะคะอยู่ครบเลยนะคะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟท้ายนะคะอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่ด้วยความส่วนตัวเองเป็นรถที่ body ทรงสี่เหลี่ยมนะ ตรงนี้ ยังแบบให้มาเล็กนิดนึงนะคะ ก็จะมีการพัฒนา minor change ใหม่ขึ้นมาตัวปี 15 ปี 19 นี้ก็มีค่ะของ FEED นะ อ่ะพอเปิดมานะคะ ก็ด้วยความที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม ภายในกว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ให้ดูเพดานนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเบจภายในสีเบจได้เบาะหนังทั้งคัน เบาะหนังจนถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะสำหรับเบาะที่นั่งแถวที่ 3 นะคะ ก็จะพับออกด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีบริเวณตะขอนะคะ ไว้เก็บเบาะบริเวณนี้ ก่อนที่เราจะเอาเบาะลงนะคะ เรา เอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกนะคะ เราทิ้งลงเลยแล้วเขาจะล็อกเลยนะคะ ลูกค้า ทิ้งลงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ การใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เบาะที่นั่งแถวที่ 3 ใช้งานได้จริงนะคะ เนี่ยดูเลยนะคะ ภายในนะคะก็ขึ้นลงได้แบบสะดวกสบาย อันนี้โบเอาลง ให้ข้างหนึ่งก่อนนะคะนี่อีกข้างหนึ่งก็สามารถพับเก็บได้นะคะ หรือว่าจะเอาลงทั้งสองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาลงทั้งสองดูเนาะ ลืมว่าต้อง นี่นะคะนี่มาดูด้านนี้กัน ประตูสไลด์นะคะ บริเวณด้านนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะไม่มีฝืดไม่มีอืดบางคนกังวลว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับประตูสไลด์หรือเปล่า อันนี้จะบอกว่า คลายปัญหาหมดปัญหาไป เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีมากๆเดี๋ยวกล้องดูเบาะที่นั่งแถวที่3นะคะ เดี๋ยวโบลองปิดฝาท้ายดู เบาะที่นั่งแถวที่ 3 ก็จะเหมาะสำหรับเด็กนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะคะ แต่เด็กก็จะนั่งได้สบายมากกว่านะคะ นี่ใช้งานได้จริงเลย ประตูสไลด์ปิดนะคะ โอเค กุญแจนะคะ ลูกค้ามาเป็น 3 ดอกอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้สงสัยลูกค้าทำเพิ่มมาอีกนะคะ ก็จะมีกุญแจรีโมทนะคะ2ตัว อันนี้กุญแจรีโมทสามารถพับได้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กุญแจปกติ1นะคะ เดี๋ยวเรามาดู เลขไมล์กันคันนี้ที่สำคัญต้องดูเลขไมล์ก่อนเนาะ เลขไมล์ 159,267 ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ ถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าเจ้าของเดิมที่เอารถมา turn เนี่ยเป็นข้าราชการด้วยนะ ใช้แค่ขับไปทำงานเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ถ้าพูดถึงว่าการออกแบบนะคะ ก็จะดูแปลกไปเลยแหละสำหรับรถเก๋งเพราะว่าคันนี้เป็นรถ MPV นะคะ รูปลักษณ์ก็เลยจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ จะมีความเป็น layer เป็นชั้นเป็นขั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ วิทยุ CD นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
ถามว่าเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไร
นี่ อุปกรณ์ฟังก์ชันที่มีให้ก็มี USB มี AUX มี CD นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกเลย CD สามารถใช้งานได้ถึง 6 แผ่นนะคะ ตัวแอร์ก็เล่นชั้น layer เหมือนกับคอนโซลเลยนะคะ บริเวณแอร์ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เลยขนาดเท่าฝ่ามือ ไม่ต้องกลัวนะว่าแอร์จะเย็นไม่ทั่วถึงนะคะ ด้านข้างมีให้อีกนะคะ ที่วางแก้วนะคะ มีให้บริเวณคอนโซลนะคะลูกค้า แล้วด้านล่างนะคะ ที่ layer ด้านล่างเนี่ยจะสำหรับแอร์นะคะ แอร์ก็ให้มาเป็นแบบแอร์ดิจิตอลแล้วสำหรับเครื่องนี้เครื่องแน่นเครื่องนุ่มนะคะ แอร์เย็นเลยนะคะ นี่โบสตาร์ทรถอยู่แล้วก็ มีเปิดแอร์เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 speed นะคะนี่ power outlet มีให้นะบริเวณด้านล่างนะคะ มีที่เก็บของให้นะคะนี่ USB มีให้นะคะ เรียกว่าฟังก์ชันครบครันเลยทีเดียว แล้วก็ ที่วางแก้วมีบริเวณตรงกลาง และที่ชอบมากๆเลยนะคะ ที่พักแขนมีให้นะคะ บริเวณคนขับนะคะ นี่เพราะว่ามันจะอยู่ balance กันกับช่วง จับหัวเกียร์นะคะ หัวเกียร์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่พักแขนบริเวณนี้ขับรถเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ หัวเกียร์ก็เล็กๆสามารถจับใช้งานได้นะคะ ลูกค้าดูความเป็น layer และที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีเด็กเล็กหรือว่ามี คนแก่หรือชรา อันนี้คือสามารถเปิดปิดประตูสไลด์ได้ผ่านบริเวณคนขับนะคะ เนี่ยเดี๋ยวโบลองเปิดอ่ะ กล้องซูมไปตรงนู้นเลยค่ะเปิดแล้ว ประตูสไลด์ออกถูกต้องไหมคะ ทันไหม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวโบปิดนะคะ นี่ อันนี้กดจาก บริเวณคอนโซลคนขับนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะคะ ตรงบริเวณนี้ โอเค ใช้งานได้ปกติเลย แล้วบริเวณนี้นะคะก็ยังสามารถล็อกประตูสไลด์ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกบริเวณด้านข้างปรับบริเวณนี้นะคะ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้บริเวณนี้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสำหรับ กระจกนะคะ ไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะคะ ล็อกรถนะคะ ล็อกกระจกบริเวณนี้นะคะ เราไปดูที่ห้องเครื่องกัน ความสวยของห้องเครื่องก่อนนะคะ ลูกค้าเริ่มจากบนลงล่างเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ มาจากโรงงานยังอยู่ครบนะมอกนะคะรูกลมคมเหลี่ยมนะคะ ไม่มีรอยบิ่นรอยบากบ่งบอกว่าไม่ใช่รถชนพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนแม็กอาร์ตสวยมากๆเลยนะคะ ดูด้านข้างนะคะ ฝากระโปรงนะคะน็อตสวยเดิมเลยนะคะต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ turn เข้าหน้าร้านนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Honda iVTEC นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วมาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดถึง 118 แรงม้ากันเลยทีเดียว ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดอย่างที่โบบอกไปนะคะสำหรับ Honda Freed ใครที่บอกว่าอาจจะเป็นรถที่บอดี้ที่ใหญ่ ทรงสี่เหลี่ยมแต่มาพร้อมกับเครื่อง 1.5 ก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียว ก่อนส่งมอบเรามีเข้าศูนย์ Honda ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรามีเข้าศูนย์เช็คระยะ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างให้ลูกค้านะคะ สามารถเช็คได้ที่ศูนย์ Honda นะคะสำหรับคันนี้นะบอกว่าเป็นรถที่ต้องการในตลาดมือสองค่อนข้างสูง เพราะว่าไม่มีการผลิตแล้ว ยกเลิกการผลิตแล้วนะคะ ลูกค้าเน้นย้ำอีกทีคันนี้ Honda Freed 1.5S เกียร์ออโต้เป็นการยกเลิกการผลิตที่ส่งผลให้ตลาดมือสองนะคะ เป็นที่ต้องการสูงมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่อุบลออโต้คาร์จัดให้ลูกค้าเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเอง 399,000 บาทเท่านั้นเองที่จริงเป็นรถ rare item รถหายากแบบนี้ราคาจะตึงมากเลยนะ แต่ที่นี่เราจัดให้ลูกค้าราคาไม่ถึง 400,000 เลยนะคะ กับค่างวดเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และลูกค้าวันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์หรือว่า0 บาทได้ และ สุดพิเศษก็คือผ่อน เริ่มต้นเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาท นานครึ่งปีนะคะ เพราะว่าที่นี่เรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งค่างวดเท่าไหร่หารครึ่งนานครึ่งปีเลยทีเดียวนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพไม่ต้องใช้คนค้ำออกได้คนเดียวเลยนะ มีบริการเซ็นสัญญา ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ และจัดรถส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนใกล้ไกลแค่ไหนเราไปถึงคุณนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 063-358-5807 063-358-5807 เบอร์นี้เป็นเบอร์อโบสามารถ add ID Line ได้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าต้องรีบจับจองกันแล้วมาเร็วไปเร็วแน่นอน เพราะว่าเป็นรถที่ต้องการในตลาดสูงมากๆเลยกับ Honda Fit คันนี้ค่ะ
I never thought I'd feel like this. Yeah. I never thought I'd feel like this.